คำเตือน ฟังฟังฟังใครนอนอยู่หนวกหู ปิดไปไม่ต้องดู วิดีโอที่จะได้รับชมต่อไปนี้ อาจมีภาพเสียงเนื้อหาที่โอเวอร์มากบอกเลยมาก ด้านพฤติกรรม ความรุนแรงเพศ และการใช้ภาษา ซึ่งอาจจะก่อให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ อายุต่ำกว่า 18 ปี ไปจูงแขนพ่อแขนแม่ปู่ย่าตายาย พี่ป้าน้าอามานั่งดูด้วย จะได้บอกได้อันไหนควรจำอันไหนไม่ควรจำและนำไปใช้
ลุงเตือนแล้วนะเว้ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับลุงโทนี่นะครับ พอดีวันนี้จะไปขอนแก่นแล้วทีนี้เสียงลือเสียงเล่าอ้าง ถึงสะพานห้วยตอง แค่พูดกูก็ขนลุกแล้วอะ คือมันจะต้องผ่านสะพานห้วยตอง เสียงลือเสียงเล่าอ้างว่าที่นั่นอาถรรพ์ก็เลยว่าเฮ้ยจอดถ่ายคลิปหน่อยสักคลิปหนึ่งจะไปดูหน่อย เส้นนี้นะฮะจะเป็นเส้นหล่มสักไป ชุมแพก็คือเส้นหล่มสักจะไปน้ำหนาวแล้วก็เข้าชุมแพแล้วก็เข้าขอนแก่น และสะพานห้วยตองนี้บอกเลยครับว่ามีประวัติที่น่ากลัวมาก ซึ่งตัวลุงโทนี่เองก็ไม่รู้ว่าความน่ากลัวมันจะขนาดไหน แต่พอลุงโทนี่ไปดูตอนกลางวันคือวิวมันสวยมากคนจอดถ่ายรูปกันเยอะแยะมากมาย แต่กลางคืนยังไม่มีใครไปครับ บอกเลยยังไม่มีใครไป ลุงโทนี่ขอไปเป็นคนแรก สะพานห้วยตอง กลัวป่ะมึงกลัวไหมมึงกลัวไหม
กลัวนิดหน่อยครับ
กลัวกลัวไม่ต้องลงจากรถแล้วมึงกลัวไหม
ได้อยู่ครับได้อยู่ผมได้หมดละ
พอดีจะไปขอนแก่นจะไปธุระขอนแก่นนะครับ มันต้องผ่านสะพานห้วยตองตรงนี้ เราจะไปจอดดูสิครับว่าเฮ้ยเสียงลือเสียงเล่าอ้างนั้นมันเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวเราไปติดตามกันเดี๋ยวขออนุญาตนะฮะไปซื้อธูปก่อนบอกเจ้าที่เจ้าทางก่อนนะครับ ว่าเราจะไปมาครับมาน้องธูปอยู่ตรงไหนครับ เราได้ธูปกับเทียนแล้วนะครับ เราจะลองชวนน้องๆพนักงานมีใครสนใจไปสะพานห้วยตองกับลุงไหมครับ ดูสีหน้าแต่ละคนครับสะพานห้วยตองเคยได้ยินประวัติสะพานห้วยตองปะน่ากลัวปะ น่ากลัวอ่ะจ่ายตังค์เดี๋ยวเราซื้อธูปกับเทียนแล้วนะครับ วันนี้นะฮะเราจะไปลุยที่สะพานห้วยตอง ไป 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 แล้วนะครับ เราจะไปที่สะพานห้วยตองตามมาครับ ตอนนี้นะฮะลุงโทนี่ก็จะไปขอนแก่นนะฮะแล้วก็จะต้องผ่านสะพานห้วยตองนี้ยังไงก็ต้องผ่านนะครับไปเดี๋ยวเราไปกันครับนี่ฮะทางไปครับ นี่คือบรรยากาศตอนกลางคืนสำหรับขับรถเส้นนี้นะฮะ นี่คือสะพานห้วยตองที่มีตอม่อ สูงถึง 50 เมตร ก็คืออันดับหนึ่งในประเทศไทยก็ว่าได้ นะฮะ คือที่นี่ป้ายจะเยอะมากครับป้ายบอกทาง ไม่ว่าจะเป็นเส้นทึบเส้นอะไรต่างๆก็ตามนะฮะป้ายจะเยอะมากทางลงเขายาว1 กิโลเมตรครับ ดูนะฮะ ถ้ามองจากด้านนี้คือเราไปกลับรถมาครับจากชุมแพนะฮะเส้นนี้คือมาจากน้ำหนาวมาจากชุมแพครับแล้วจะมุ่งหน้าเข้าไปที่หล่มสัก นะครับ คือป้ายบอกทางนี่แบบจะแบบบอกทีมาก นะฮะทางโค้งคดเคี้ยวมากครับบอกเลยนะฮะต้องบอกนะครับว่าเส้นนี้นะฮะยิ่งดึก รถจะยิ่งผ่านน้อยมากแทบจะไม่มีรถผ่านเลยพูดง่ายๆเพราะว่ามันขึ้นเขาคือรถจะผ่านน้อยมากนี่ดูครับว่าไม่มีรถเลย นะฮะเนี่ยรถมาคันหนึ่งครับนะฮะรถมาคันหนึ่งครับนี่ดู นะฮะ และเราก็ได้มาถึงที่หมายแล้วครับข้างหน้าครับ ตอนนี้ก็เห็นป้ายสะพานห้วยตองแล้วนะครับ กลางวันทำไมมันสวยงามมากเลยครับแต่ทำไมตอนกลางคืน มันวังเวงมันดูแล้วมันน่ากลัวมันแบบมันน่ากลัวจริงๆครับเอา ขนลุกครับจริงๆเลยคือขนลุก ตอนนี้เปิดไฟในรถเดี๋ยวจะขอปิดไฟในรถ นะฮะ ตอนนี้คือเปิดไฟสูงอยู่นะครับเดี๋ยวจะลองปิดไฟดูนะฮะเราจะลองปิดไฟดูครับ มืดครับแทบจะไม่เห็นอะไรเลยขออนุญาตเปิดไฟสูงนิดนึงนะฮะด้านข้างนะครับด้านซ้ายมือนะฮะมีศาลา เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างแล้วครับเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างแล้วครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างครับ และตอนนี้นะครับก็ได้มาถึงสะพานห้วยตองแล้วนะครับป้ายครับต้องบอกงี้เลยครับว่ามันเปลี่ยวครับดูครับว่าไม่มีรถผ่านเลยขนลุกจริงครับ คือณเวลานี้รถไม่ผ่านครับนานๆจะมีรถแบบมึงจะเบียดกูทำไมเนี่ย ที่นี่นะครับต้องบอกเลยครับเป็นสะพานที่ต่อหม้อสูงที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้นะครับ50 เมตร และที่นี่นะครับล่าสุดที่ข่าวใหญ่ที่สุดนะฮะ เชียงรายขอนแก่น นะฮะ เสียชีวิตไป29ศพแล้วก็บาดเจ็บอีก 5-6 คนข้างล่างนี้ครับ คือรถพลิกคว่ำลงข้างล่างนี้และอีกนะครับ สิ่งที่ ข่าวออกมาเรื่อยๆท่านลอง search คำว่าสะพานห้วยตองดูแล้วกันครับว่าที่นี่เป็นยังไงแต่วันนี้เราไม่ได้มาลบหลู่ครับเรามาดี เรามานำเสนอ มึงจะเบียดกูทำไมเนี่ย ไปเอาธูปกับเทียนมาไปคนเดียวไปเอาธูปกับเทียนในรถมาเร็วๆคือสะพานนี้นะครับมันเป็นสะพานที่เหมือนถ้าเกิดพูดถึงก็เป็นเหวอะครับข้างล่างเนี่ยนะครับคือเป็นเหวเลย
ผมไปคนเดียวเหรอเนี่ย
มึงจะลุกลี้ลุกลนทำไม
ไม่มีคนอยู่เลยอะ
เนี่ยตั้งนานที่เราอัดคลิปมาครับรถเพิ่งจะผ่านเนี่ยฮะได้ยินเสียงรถมาแล้วนี่คือรถบรรทุกนะครับ เขาอาจจะชินทางหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับอะไร
กลัวผี กลัวผี
แล้วมึงกลัวไหม
ได้อยู่ครับได้อยู่ผมได้หมดละ
ได้อยู่ครับได้อยู่ผมได้หมดละ
เราจะขออนุญาตจุดธูปบอกเจ้าที่เจ้าทางก่อนนะครับ มึงจะสั่นทำไม ลูกไม่ได้มาลบหลู่นะลูกมาถ่ายทำมาตีแผ่ว่าที่นี่เป็นสะพานที่สวยงามมากตอนกลางวันแต่ทำไมกลางคืนมันเป็นสะพานที่น่ากลัวหรือว่าแบบสยองขอยังไงก็ตามเปิดทางให้ลูกให้มาถ่ายทำคลิปนี้ให้สำเร็จลุล่วงด้วยดีสาธุสาธุสาธุ นี่คือบรรยากาศตอนกลางคืนนะครับคือตอหม้อเนี่ยยาวเรียงรายมากนี่คือรถบรรทุกมาครับดูนะฮะนี่รถบรรทุกมาครับคือมาเร็วมาก คือมาเร็ว นะฮะรถทุกคันที่ผ่านตรงนี้ถ้าเกิดว่าเคยผ่านอยู่บ่อยๆหรือเป็นรถเจ้าถิ่นเขาก็จะบีบแตร เพื่อที่จะขอทางเห็นไหมเนี่ยถ้ารถเจ้าถิ่นเขาก็จะค่อยๆมาครับค่อยๆมาครับค่อยๆมาทะเบียนเพชรบูรณ์ครับเขาก็จะค่อยมาถ้ารถมาในลักษณะแบบนี้อุบัติเหตุไม่เกิดขึ้นแน่นอนด้านล่างครับเดี๋ยวจะมาถ่ายตอนกลางวันให้ดูครับตอหม้อครับ50 เมตรสูงขึ้นมาจากพื้นดินซึ่งเป็นตอหม้อที่ยาวแล้วก็สูงที่สุดในประเทศไทย ถ้าเรื่องเล่าที่นี่นะฮะต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าศพไม่รู้กี่ศพนะฮะที่มาเสียชีวิตนับได้คือไม่ต่ำกว่า100 ศพพูดง่ายๆนะฮะไม่ต่ำกว่า100 ศพนะครับที่นี่สะพานห้วยตองเดี๋ยวลุงโทนี่จะขอจุดเทียนหน่อยนะครับตอนนี้ลุงอยากจะสัมผัสนะครับว่าถ้าเกิดลุงอยู่คนเดียวเดี๋ยวตากล้องนะครับตั้งกล้องไว้แล้วก็เดี๋ยวลุงจะอยู่คนเดียวมืดๆลองดูว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวขออนุญาตจุดเทียนรอบๆก่อนละกันนะครับมันมีศาลาอยู่ด้านข้างนี้นะฮะนี่คือถ้าพูดถึงนะครับ ศาลานี้จะเป็นศาลาพักริมทางขนลุกหนักมากอะ ด้านโน้นมีพวงมาลัยแห้งแล้วก็ผ้าแดงเดี๋ยวตามมาดูครับ
ลุง
เสื้อผ้าเขาด้านนี้มีผ้าแดงผูกเต็มนะครับแล้วก็มีศาลพระภูมิ นะฮะศาลพระภูมิแล้วก็ดูข้างล่างนะครับมี ซากปรักหักพังของ ศาลต่างๆนี่ดูพวงมาลัยแห้งนะครับแล้วก็มีผ้าแดงผ้าแดงนี้ไม่รู้ว่าจะสื่อถึงอะไรแต่ลุงขอนั่งตรงนี้ลุงจะจุดธูปตรงนี้มึงจะเบียดอะไรนักหนามึงจะไปกลัวอะไรอยู่กับกู เฮ้ยมึงจะปิดไฟทำไม ตอนนี้นะฮะเดี๋ยวลุงโทนี่จะนั่งอยู่ตรงนี้ถ้าเกิดว่ามองไปด้านหลังนะครับผ้าแดงเต็มไปหมดเลยนะครับเดี๋ยวลุงโทนี่ขอ นั่งตรงนี้นะครับ นะ แล้วก็เดี๋ยวตั้งกล้องไว้อย่างนี้นะฮะแล้วก็ไฟปิดไปได้เลยครับ เดี๋ยวเราจะอยู่กัน3คน นะฮะเราจะอยู่กัน3คนมึงจะจับทำไม
กลับเถอะลุง
เราอยู่กัน3คนนะครับที่นี่นะฮะแล้วก็ ตากล้องก็ได้ไปแล้วนะครับตอนนี้ก็ 5:36 น.นะครับ 5:36 น.บรรยากาศรอบข้างคือเงียบมากไอ้นี่กลัวผีป่ะ
กลัวนิดหน่อยครับ
กลัว
โธ่ผมไม่กลัวหรอกลุงแค่นี้ใช่ไหม
ฟังเสียงบรรยากาศที่นี่นะครับเดี๋ยวเงียบแป๊บหนึ่งนะฮะอย่าเพิ่งหายใจนะ คือเงียบมากเงียบมากครับเงียบมากแล้วก็ ข้างล่าง เอาอย่างนี้ พวกเรา มานั่งสมาธิ แล้วก็แผ่ส่วนบุญส่วนกุศล ให้กับผู้ที่เสียชีวิตอยู่ตรงนี้นะเรามานั่งสมาธิกันดีกว่า แล้วก็แผ่ส่วนบุญส่วนกุศลอุทิศส่วนกุศลให้เขาให้ได้เขาไปเกิดในภพภูมิที่ดีคือต้องบอกงี้นะครับว่า มันน่ากลัวจริงๆมันเงียบ นานๆจะมีรถคันหนึ่งผ่านมาเดี๋ยวขอนั่งสมาธิแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้ถ้าดูบรรยากาศรอบข้างก็ค่อนข้างที่จะแบบ เงียบแล้วก็วังเวงมาก คือสะพานห้วยตองเนี่ยนะครับเรื่องเล่าเลยเป็นอะไรที่แบบชวนขนหัวลุกมากรถ ที่ผ่านมา ที่นี่ ทุกคันส่วนมากจะชะลอนะครับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นณที่นี่นะครับ ยังไงก็ตามข้างล่างใต้สะพานนี้ ไม่ต่ำกว่า100ศพ บรรยากาศตอนนี้นะฮะ5 ทุ่มกว่าจะเที่ยงคืนคือแบบน่ากลัวมากคือตอนนี้ยังไม่เห็นอะไรแต่ถ้ามองดูแล้วในบรรยากาศรอบๆคือบรรยากาศมันวังเวงมาก คดีต่างๆที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะมาเป็นการกระโดดสะพานตายก็แล้วแต่ครับสะพานนี้คือถ้ากระโดดลงไปก็คือไม่เหลือ นะฮะฆ่าหันศพคดีต่างๆที่อำพราง นะครับเอามาทิ้งที่นี่ ก็แทบจะหาไม่ได้คดีใหญ่ๆมีหลายคดีครับที่สะพานห้วยตองที่เกิดขึ้นที่นี่รถหลุดโค้งบ้างคือสะพานตัวนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนกับว่าเป็นการตัดภูเขาเพื่อที่จะเชื่อมต่อระหว่างภาคเหนือกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็คือภาคอีสานเรานั่นเองนานๆจะมีรถผ่านทีนึงครับไม่มีใครครับที่มาอยู่ตรงนี้ตอนกลางคืนไม่มีใครกล้าต้องบอกเลยครับว่า บรรยากาศมันน่ากลัวจริงๆ ตอนนี้เวลาก็ผ่านไปได้ประมาณ1ชั่วโมงแล้วครับที่นั่งอยู่ตรงนี้มันมีความรู้สึกแบบมันรู้สึกไม่ปกติครับคือตอนนี้ก็ยังไม่ได้เห็นอะไรหรอกแต่ว่ามันรู้สึกไม่ปกติมันเย็นครับมันมีความรู้สึกว่ามันเย็นมันวูบมึงเดินไปเรียกตากล้องไปมึงเดินไปเรียกตากล้องมาเอากล้องไป
เฮ้ยลุง
อะไร อะไร
ผมเห็นชุดสีขาวอยู่ตรงนู้นอ่ะเอ้าพูดจริงๆนะเนี่ย
อะไร
ข้างล่างอ่ะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
กลับเถอะ
นะไม่มีอะไรมึงอยู่นิ่งๆเฉยๆก่อนเดี๋ยวกูพากลับใจเย็นๆมึงอยู่นิ่งๆก่อน ลูกไม่ได้มาลบหลู่นะสาธุลูกมา ดูว่ามันเป็นยังไงลูกไม่ได้ลบหลู่เลยสาธุอย่าได้มาก่อกวนหรือมาทำอะไรลูกเลยสาธุสาธุสาธุ คือมันมีความรู้สึกว่ามันวูบวาบวูบวาบมันแบบอยากให้มาลองดูครับว่าที่นี่มันเป็นยังไง ศาลานี้โดยปกติแล้วนะครับคนจะอยู่ศาลานี้ตอนกลางวันคือเยอะมากมอไซค์จะมาจอดแถวนี้ครับเพราะว่ามันจะผ่านไปน้ำหนาวไปชุมแพไปขอนแก่นคนก็จะอยู่ตรงนี้บริเวณนี้ก็จะขายของกันมีอยู่ 2-3 ล้านครับนี่คือด้านล่างนะครับเดี๋ยวเราดูด้านล่างอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ฮะถ้ามองไปข้างล่างกลางคืนอาจจะไม่เห็นเท่าไหร่ครับเดี๋ยวจะมาถ่ายกลางวันให้ดู นี่คือสะพานห้วยตองที่โค้งนะครับ โค้งยาวไปด้านโน้น แล้วแท่ง barrier เนี่ยนะครับแท่ง barrier เนี่ยสังเกตดูนะฮะแท่ง barrier ไม่มีที่ไหนสูงเท่าที่นี่มาก่อน ถ้าเทียบแล้วก็น่าจะประมาณอกครับนี่เห็นไหมฮะ นี่ฮะแท่ง barrier เนี่ยคือเขาป้องกัน รถจะลงข้างล่างแท่ง barrier ที่นี่จะสูงกว่าใครเพื่อนเลยสูงที่สุดในประเทศไทยเลยก็ว่าได้มั้งครับ สถานที่แห่งนี้นะฮะต้องบอกแบบนี้เลยครับว่าสะพานห้วยตองอำเภอหล่มสักครับจังหวัดเพชรบูรณ์สำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมาที่นี่บอกเลยครับวิวดีมากแวะถ่ายรูปได้ครับดูครับ สำหรับคลิปนี้ลุงโทนี่ขอไปก่อนนะครับและต่อไปจะเอาทีมงานมาเยอะกว่านี้คือวันนี้บอกตามตรงเลยคือไม่กล้าที่จะลงไปข้างล่างในช่วงเวลานี้อย่าลืมกด Subscribe และกดติดตามครับสวัสดีครับ